โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเสี่ยสายปั่นนะอยู่กันใน HORRUS EYE นะครับผมนะ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description ครับผม ก็ตามมาโดนกันได้เลยนะฮะ มา ทุน 1,000 เหมือนเดิมซื้อมาที่ 530 บาท จัดไป ผมโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย จริงๆ ไอตัวเคกับไอตัวกางเขนเนี่ย
What?
ผมเกลียดมากเลยผมพูดตรงๆมันมาแต่มันไม่เข้าอ่ะ แค่นั้นแหละ นี่
Huh?
ต้องพัดนี่ โบกสะบัดพัดมาเร็วไวไปก่อน 1,000 บาท เอาอีกแล้ว โอ้โห มาติดกันแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะไปหนึ่งทีก่อน อีกสักทีมีไหมอีกสักทีได้ไหมอีกสักทีโอเค ได้อยู่ โหถ้าเต็มแถวนะบอกเลย โคตรจะปังอ่ะ กำไร1เท่าแล้วครับผม โอ้เย่ เหลือเศษ600เพราะเราตั้งใจมาเอา1เท่าใช่ไหม600จึงกลายเป็นเศษเพราะฉะนั้น เราจะซื้อต่ออีก1ไม้ เฮ้เฮ้เผื่อฟุก ถ้าเสียก็ไม่เป็นไรเราก็กำไร1เท่าอยู่แล้ว จัดไป เนี่ย ก็เป็นกันซะอย่างเงี้ย ข้างหน้าตัวนี้ผมเว้นไว้ทำไม เอาอีกแยะ เว้นไว้แถวเดียวอย่างนี้แสดงว่าไม่ให้กูแล้วใช่ไหมเนี่ย
Oh no!
เรียบร้อยฮะโอเค จบชัย เอาเข้าเองเฉยเลย จะปัดเศษให้มันเหลือ 2,000 พอดี งานนี้ต้องปังแล้วปะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย โอเค จบฮะกำไร1เท่าแล้วนะครับพอดีกว่าเนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ